สวัสดีค่ะ มาเก็บสตรอเบอรี่ในสวนอีกแล้วค่ะ แดงเต็มแปลงเช่นเคยนะคะ เต็มเลย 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 เก็บฝั่งนี้ก่อนนะ เหมือนเดิม เดี๋ยวค่อยไปฝั่งนู้นนะคะ ลูกใหญ่ไม่แพ้ครั้งก่อนนะ รู้สึกจะแดงเยอะกว่าเดิมค่ะ เยอะมากกินไม่ทันเราก็จะแช่แข็งนะคะ ครั้งก่อนก็แช่ไว้ส่วนหนึ่งนะ แช่แข็งไว้ สำหรับ กินระยะยาวเนาะ คนสวีเดนก็นิยมแช่แข็งนะคะ ผลไม้ป่าต่างๆ สตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ อะไรอีก ราสเบอรี่เนี่ยเขาจะชอบ แช่แข็งเนาะ เพราะว่าฤดูร้อนมันสั้นค่ะ ส่วนมากก็จะมาในรูปแช่แข็ง นี่แดง แดง โอ้ แดงยังไม่ทั่ว เอาไว้ก่อน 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 ดูนี่ซะก่อน นี่ค่ะ คือมันไม่ธรรมดานะ เยอะมากอะ เยอะมากๆอะ ฝนมา เมื่อกี้เข้าไปหลบฝนแป๊บนึง พอมันซาก็ออกมาเก็บ พอเก็บ ได้แป๊บนึง มาอีกแล้วตอนนี้ ตรงนี้สะก่อนค่ะเนี่ยเห็นไหม ป๊าด อลังมาก ปีนี้ไม่ต้องไปเก็บถึงไหนเลยค่ะสตรอเบอรี่ แค่ในสวนนี่ก็กินกันไม่หวัดไม่ไหวแล้ว แดงทุกลูกตรงนี้เห็นไหมเรียงหน้ากระดานมาเลย3ลูก นี่อีกเฮ้ยอลังการงานสร้างสุดๆสตรอเบอรี่ ในสวนปีนี้ กินกันจนหน้าจะเป็นไอ้นี่สตรอเบอรี่อยู่ละ เด็กอู้อันนี้เน่า เน่าไปแถบนึงนี่ นี่ค่ะเห็นไหม ให้นกกินต่อ อัปเดต นี่เพิ่งเริ่มต้นนะเนี่ย ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่ก็ยังคงเยอะอยู่ ลูกปานกลางก็เยอะ ลูกเล็กก็แยะ ปีนี้รู้สึกว่าได้เก็บเกี่ยวสะใจมาก สตรอเบอรี่คือมันเยอะมากๆ เยอะกว่าทุกๆปีที่ผ่านมาอาจจะเป็นเพราะว่าเราปูผ้าขาว นี่นะคะ ผ้าขาวเนี่ยมันทำให้ แมลงมัน ไม่เจาะ มันเข้ามาเจาะ อุ้ยอะไรเนี่ย มันเข้ามาเจาะสตรอเบอรี่ไม่ถึง แมลงส่วนมากเขาก็อยู่ติดดินอยู่ใต้ผ้าขาวนะคะ ก็มีแค่บางส่วนที่หาสตรอเบอรี่เจอเนาะ แล้วมันเยอะไง เขากิน ไม่หวัดไม่ไหว อุ้ยดูตรงนี้เป็นกระจุกเลยนี่ แดงทุกลูกอะ <laughs> แดงทุกลูกเลย ลูกเล็กแค่ไหนก็สุก โอ้ย นี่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  ดูฝั่งนู้นก็เยอะ ฝั่งนี้ก็แยะ ดาดเดือน กลาดเกลือน กินกันแบบ กินจนหน้าเป็นสตรอเบอรี่แล้วค่ะปีนี้ เดี๋ยวไปต่อฝั่งนี้ เอามาเก็บฝั่งนี้ก่อน ให้มันหมดเสร็จไป โอ้ย ไม่ธรรมดา ถั่วลันเตาออกฝักแล้วนะ นี่ อุ้ยลูกใหญ่มากเลยตรงนี้ อุ้ยดูนี่ ทีนี้ไปฝั่งนู้นค่ะ อ้าวยังไม่หมดดีนะเนี่ย พูดถึงว่า ยังไม่หมดดีนะเนี่ย ขออีกนิดนึงตรงนี้ก่อน ค่อยไปฟากนู้น เดี๋ยววันนี้เก็บเสร็จเราจะใส่ปุ๋ยนะคะ ใส่ปุ๋ยแซมใบ แต่งกอนิดนึงนะ สวยมาก อุ้ยเน่า <laughs> เน่าให้นกกินต่อ ยังไม่สุกดีเอาไว้ก่อน ดูค่ะ ดู ใหญ่มาก สวยด้วย ทั้งใหญ่ทั้งสวย สมบูรณ์ ไม่โดนเจาะ ปีนี้เป็นปีทองสตรอเบอรี่จริงๆ ถือว่าประสบความสำเร็จ เกินคาดค่ะ เกินคาดมากๆเลย ไม่คิดว่าตัวเองจะประสบความสำเร็จกับการปลูกสตรอเบอรี่ดีแบบนี้นะ ตรงนี้มันมีลูกนะ เมื่อกี้เข้าไม่ถึง นี่ โอ้ย โอ้ย อลัง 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 นี่ อันนี้ลูกเน่าค่ะ เด็ดทิ้ง นะ เน่า กิ่งนี้ อันนี้เสียหายหลายแสน ให้นกกิน ให้นกกินไป โอ้ย ไม่มีทีท่าว่าจะหมด สตรอเบอรี่ปีนี้ มันอลังการมาก โอ้ย หมดละ ล้นถาดเช่นเคย นี่ เดี๋ยวเราจะแซมแปลงแต่งกอนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ปุ๋ยค่ะ อยู่ไปก็แย่งปุ๋ยรกหูรกตาเปล่าๆเนาะ แล้วก็ ปาด เผลอตัด มีลูกติดอยู่หนึ่งลูก ยังไม่สุกดีแต่ไม่เป็นไรกินเลย ตัดผิดกิ่ง ขนาดยังไม่สุกงอมยังหวานเลย ใบที่มันโน้มเอียงลงมาบดบังทัศนียภาพเราก็ตัดออกเลย ลืมใส่ปุ๋ย ไม่เป็นไร ครั้งหน้า เดี๋ยวกลับจากไทยก่อน ค่อยใส่ปุ๋ยนะคะ โล่งแล้วค่ะแปลง แต่ก็ยังมีนะ สตรอเบอรี่ ก็ยังคงเก็บได้เรื่อยๆนะคะ โอ้โห หนักมากเลย นี่ค่ะ ผลงานสตรอเบอรี่ในสวนวันนี้ ล้นถาดอีกแล้ว เราก็จะล้างให้สะอาด เก็บในตู้เย็น กินเย็นนี้ แล้วก็พรุ่งนี้ และที่เหลือก็แช่แข็งค่ะ
Delar dem lite grann också kanske. สวยมาก
สวยมาก ป่ะค่ะ เดี๋ยวจะทานเผื่อทุกคนเลย ไอติมสตรอเบอรี่ แล้วก็ครีม
Det gäller att ta de som är lite mörka. Lite mörkröda om man vill ha sötman. Jag tror jag tar någon till. Man får inte vara feg. Så.
Shit vad gott.